ชาวกระโดดน้ำครับ เชิญดูได้ครับนี่อ่ะตัวเปิดเราครับโอ้โหสุดยอดนี่อ่ะดูครับดูโอ้ยสุดยอดนี่ครับพูดอย่าทำ
เออ
นายแจ๊บหล่อมากอ่า
อ่า
นี่ดูครับ ตัวป๊อตครับตัวป๊อตนี่เล่นจนดำหมดแล้ว อ่าเตรียมดูครับเตรียมดู
เอาดิไฟไปดิ
เชิญครับเตรียมตามเรามาได้ครับทางนี้
ทางนี้ทางไหนอะ
เตรียมชมครับนี่คือการโดดที่สูงที่สุด
แกลองถ่ายน้
โอ้โหสุดยอดครับเท่มาก โอ้โห สองกิโลครับ
สองกิโลไม่ถึงครับ
เตรียมดูครับโอ้โห ถอยหลังไปยาวไกลมากกระโดดตุ้มตายห่า
ไฟตรงนี้ก็เลยแจ๊คไฟไว้ อะไรมึงเอาไฟ
โอ้
จะ
ป๊อตครับเขาป๊อตครับเตรียมดูได้
เอากล่องลงไอ้สัตว์เอากล่องลงฟังโน่นไอ้มึงใช้ไม่ทันนะมึง
เตรียมตัวครับลองมองครับโอ้โหป๊อตครับที่สุด สู้ๆ
เอาไอ้แจ๊คอะไรอ่ะ
อ่าใช่ได้ครับเตรียมตัวคนต่อไป
กัปตันครับ
กัปตันครับกัปตันทีมดูหัวมุง อ่า อ่าสุดยอดครับ โอ้ยยาวไกลมาก
ไปมึงอ่ะกูถ่ายมากมาไป
นี่ครับผู้จัดทำกำลังจะไปครับ
ไปเท่าไหร่เอา
อิสเลต ไอ้พวกนี้ทำเอฟเฟกต์
หัวพี่แจ๊บอ่ะหางเย็บ
ทำครั้งนี้มันทำเอฟเฟกต์
เอาเลย
ไหนครับโอ้โหเอฟเฟกต์มา โอ้ย
มันสูงมากครับพี่น้อง
ไม่ถ่ายดีมึงโทรศัพท์วัดหล่นนะ เนี่ยนะหันทางนี้เลย แจ๊บบินได้ครับโอ้โห
ยอด
ลึกมากลึกมากครับ
ตับไปก่อน
จะทำยังไงจะทำยังไง
เออพี่ทันไหม
บ้าแวว
เร็ว
ไปเดี๋ยวนึง
เอาแค่จะกระโดดแล้วเอา
เดี๋ยวถ่าย ตัวเฮียอะไรครับนั่นน่ะ เออหรือมึงเหอะ นะครับทัดครับ ดูแล้วลาก่อนครับ รอกูด้วยนะเขาบอกรอกูด้วย
รู้เรื่องจริง
ขึ้นมาแล้วครับ
ทีนี้ว่าไงจะถ่ายให้
ไม่เอากูไม่เอา
สต็อปไว้เดี๋ยวไปทางนู้นนะ
ตัวนี้ต้อง
ต่ออยู่ต่ออยู่
นี่ครับผลงานของพวกเรา
โทรศัพท์กูพังแล้ว
เตรียมชมได้ หน้าห้อยแต่ละคนครับ รู้สึกว่าจะจุกไข่ครับแต่ละคน คอยดูไอ้ปอดแหครับ เตรียมตัวดูครับ ดูครับ
เห็นยังเห็นแล้วพอ
เตรียมตัว ลงเอ หนึ่ง สองสาม อ่าสวยงามครับสวยที่สุดไอปอดแหก
พูดตาม
ตัวตามครับไอจุกไข่ครับไอจุกไข่
มึงไง
อ่าสโลว์อย่างสวยงาม ไปครับไอขายาวไอเป็ดไอสูง
ไอ้เปรต จะบอกอะไรนะพายายไปไปเถอะ
ไปครับตุยเด็กดัด
อ้าว
กระโดดกระโดดไปแล้วจุกไข่แน่นอนครับลงท่านี้ ไปครับไอ้มืดดำ